อย่ากินหญ้าหวานเพื่อลดน้ำหนัก หลายๆคนนะครับพอฟังหัวข้อนี้ปุ๊บเนี่ยก็คงจะเกิดคำถามขึ้นในใจครับว่าหมอแบงค์หญ้าหวานเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่หรอแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ศูนย์กิโลแคลอรี่ด้วยตกลงแล้วเนี่ยการกินหญ้าหวานดีกับสุขภาพไหมแล้วก็ลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าคุณฟังจบคุณจะได้รับคำตอบนี้ไปเลยครับหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับผม วันนี้หมอแบงค์มาชวนคุยเรื่องของหญ้าหวานกันสองประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือหญ้าหวานส่งผลต่อสุขภาพยังไงบ้างปลอดภัยไหมนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือในคนที่อยากจะลดน้ำหนักสำเร็จเนี่ยควรจะใช้หญ้าหวานหรือเปล่านะครับเรามาสู่ประเด็นแรกกันเลยนะครับหญ้าหวานเนี่ยมีการใช้มันนานมากๆและในหลากหลายประเทศนะครับก็มีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมากครับเขานำสารสกัดจากหญ้าหวานเนี่ยมาให้หนูทดลองกินครับ สารสกัดจากหญ้าหวานตัวนี้ชื่อว่า stevioside ครับเป็นสารที่ให้ความหวานของหญ้าหวานนั่นเองครับปรากฏว่าลำไส้ของหนูครับมีแบคทีเรียที่สามารถเปลี่ยนสารสกัดจากหญ้าหวาน stevioside เนี่ยให้กลายเป็นอีกสารอีกตัวหนึ่งได้ครับก็คือ steviol ครับ steviol เนี่ยหลังจากดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดของหนูแล้วนะครับปรากฏว่า steviol ไปทำให้ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมของหนูเนี่ยเกิดแตกหักขึ้นมาครับถูกทำลายครับทุกท่านจะเห็นได้จากกราฟที่พุ่งขึ้นไปเนี่ยครับแปลว่ามีฤทธิ์ ก่อโรคมะเร็งมากขึ้นในหนูทดลองครับผมคำถามถัดมาเนี่ยหมอแบงค์แล้วในคนน่ะมีแบคทีเรียที่เปลี่ยน stevioside ให้เป็น steviol ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะถ้ามีเนี่ยมันก็จะเสี่ยงมะเร็งเพิ่มขึ้นด้วยนะ หมอแบงค์ขอแสดงความเสียใจไว้ตรงนี้เลยนะครับ ในคนเนี่ย มีแบคทีเรียแบบนั้นเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการที่คุณกิน stevioside เข้าไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น steviol เช่นเดียวกันครับแต่คำถามถัดมาที่เราควรจะถามครับก็คือ แล้วมีปริมาณที่กำหนดไหมปริมาณที่กินแล้วปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ครับหรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการประชุมกันครับหลายปีและผ่านมาแล้วก็ประชุมให้ความเห็นเหมือนเดิมครับว่า เราเนี่ยไม่ควรกินสารสกัด stevioside เนี่ยเกิน สี่ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลครับ ซึ่งข่าวร้ายอีกเช่นเดียวกันครับประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยหรือว่าอเมริกาครับเขามีการบริโภคหญ้าหวานกันเยอะมากๆครับทุกอย่างใส่หญ้าหวานหญ้าหวานหญ้าหวานเพราะคิดว่าธรรมชาติจนมีระดับการบริโภคหญ้าหวานเนี่ยเกินเกณฑ์ที่ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดครับเขาบริโภคไปเนี่ย ห้าจุดแปด มิลลิกรัมนะครับต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลในขณะที่ระดับปลอดภัยไม่ควรเกิน สี่ เท่านั้นครับ อ้าวอย่างนี้คำถามหมอแบงค์แล้วสี่เนี่ยมันเยอะขนาดไหนเราไม่ควรกินเยอะขนาดไหนนะครับถึงจะปลอดภัย ตีง่ายๆนะครับเราไม่ควรกิน น้ำหวานหรือว่าสารสกัดจากหญ้าหวานผลิตภัณฑ์จากหญ้าหวานเกินสองแก้วต่อวันครับอันนี้เป็นค่าประมาณนะครับ กินได้แต่ขออยู่ในระดับที่ปลอดภัยยิ่งน้อยยิ่งดีครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักครับ หญ้าหวานศูนย์กิโลแคลไม่มีพลังงานลดน้ำหนักได้ไหมนะครับ มีงานวิจัยนี้ครับน่าสนใจจริงๆครับเขาแบ่งคนออกมาเป็นสี่กลุ่มครับมาทดสอบเลยอ่ามากินสารให้ความหวานที่แตกต่างกันแล้ววัด ระดับน้ำตาลในเลือดครับผมอ่า น่าน่าสนใจไหม กลุ่มแรกครับ เขาให้คนเนี่ยกินน้ำตาลทรายนะสิบหกช้อนชาครับกลุ่มที่สองเขาให้กินแอสปาร์แตมครับกลุ่มที่สามให้กินสารสกัดจากหล่อฮั่งก๊วยครับกลุ่มที่สี่ให้กินสารสกัดจากหญ้าหวานซึ่งเขาปรับรสชาติปรับสีปรับกลิ่นเนี่ยให้มันเหมือนกันจนผู้เข้าทดลองเนี่ย ไม่รู้ว่ากำลังกินอะไรอยู่นะครับผลปรากฏว่าครับในทั้งสี่กลุ่มนี้เนี่ยพบว่า มีน้ำตาลยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเท่ากันเลยครับ เฮ้ยหมอแบงค์ ระดับน้ำตาลยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากันได้ยังไง สามกลุ่มเนี้ยที่ไม่ได้กินน้ำตาลทรายเนี่ย เขาได้รับน้ำตาลน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งถึงสิบหกช้อนชาเลยนะ แต่ทำไมระดับน้ำตาลทรายทั้งวันถึงเท่ากัน ระดับน้ำตาลในเลือดทั้งวันเนี่ยเท่ากัน นักวิจัยเลยให้ดูกราฟเจาะลึกลงไปครับ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่กินน้ำตาลทรายสิบหกช้อนชาเนี่ยหลังจากกินเข้าไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับน้ำตาลก็พุ่งไปสี่สิบจุดครับหลังจากนั้นก็ลดลงอันนี้ไม่แปลกใจนะครับไม่แปลกใจกินน้ำตาลน้ำตาลพุ่งอยู่แล้ว มาดูอีกสามกลุ่มครับ ค้นพบว่าหลังจากหนึ่งชั่วโมงครับน้ำตาล ไม่ขึ้นครับผม เออนะครับเพราะว่าศูนย์แคลอรี่นะครับน้ำตาลไม่ขึ้น ก็ถูกต้องแล้วแต่ทำไมยี่สิบสี่ชั่วโมง มันถึงวัดได้เท่ากัน นักวิจัยก็เลยให้สี่ทั้งสี่กลุ่มนี้นะครับกินอาหารกลางวันเข้าไปครับแล้ววัดระดับน้ำตาลอีกรอบหนึ่งครับผลปรากฏว่ากลุ่มที่กินน้ำตาลทรายนะครับหลังจากกินข้าวกลางวันไปปุ๊บเนี่ยน้ำตาลก็พุ่งขึ้นปกตินะครับแล้วก็ลงมาครับก็เป็นกระบวนการทางธรรมชาติเนาะกินข้าวน้ำตาลขึ้นอยู่แล้ว กลุ่มแอสปาร์แตมเป็นยังไงบ้างกลุ่มแอสปาร์แตมครับหลังจากกินข้าวกลางวันไปปุ๊บเนี่ยพบว่าน้ำตาลพุ่งขึ้นสูงกว่ากลุ่มแรกอย่างมีนัยสำคัญครับ เฮ้ย หมอแบงค์นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยวัดได้เท่ากัน แล้วมันเกิดขึ้นในกลุ่มหล่อฮังก๊วยกับกลุ่มน้ำกลุ่มหญ้าหวานด้วยหรือเปล่า ผลปรากฏว่านะครับหลังจากสองกลุ่มนี้กินอาหารกลางวันเข้าไปนะครับ พบว่าน้ำตาลพุ่งขึ้นสูงกว่ากลุ่มแรกครับ แล้วก็เทียบเท่ากับกลุ่มที่กินแอสปาร์แตมเลยครับ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ งานวิจัยนี้ครับเขาเลยสรุปแบบนี้ครับ หญ้าหวานหรือว่าหล่อฮังก๊วยที่คุณกินเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้น้ำตาลคุณพุ่งขึ้นสูงหลังจากกินครับ แต่ทำให้คุณไปกินมื้อถัดไปเยอะมากขึ้นครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะหมอแบงค์ เพราะแบบนี้ครับ เราเนี่ยพยายามจะหลอกสมองครับว่าเราได้รับความหวานเข้าไปแล้ว แต่แคลอรี่เราไม่ได้รับครับ สมองเราเนี่ย ฉลาดนะครับ วิวัฒนาการเขาเนี่ยฉลาดมากๆ อ๋อ คุณหลอกฉันใช่ไหม ได้รับความหวานไปปุ๊บ ไม่ได้รับแคลอรี่ เขาเลยชดเชยครับ ด้วยการให้คุณเนี่ยไปกินอีกมื้อหนึ่งอะเยอะมากขึ้นครับ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงตะบะแตกง่ายครับ จากการกินสารให้ความหวานจากหญ้าหวานนั่นเองครับผม นักเรียนหมอแบงค์ท่านนี้นะครับ ทานสารให้ความหวานมาเนี่ยมาหลายปีมากเลยครับ จนน้ำหนักพุ่งขึ้นไปสูงเป็นร้อยกิโลครับผม พอมาเข้าคลาสเรียน Food Doctor Online Master Class นะครับ หมอก็เริ่มจะปรับพฤติกรรมให้เขาไม่ติดไม่เสพติดความหวานได้ครับ ไม่เกิน สอง อาทิตย์ครับ เขาน้ำหนักลดลงมา ห้า กิโล แล้วสามารถเลิกสารให้ความหวานได้เลยครับผม สรุปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยหมอแบงก์ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ครับสำหรับคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักอยู่นะครับ ไม่ควรจะกินสารสกัดจากหญ้าหวานครับ เพราะจะทำให้คุณตะบะแตกครับ กระตุ้นอินซูลินสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้น้ำตาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงขึ้นเทียบเท่ากับการกินน้ำตาลทรายเลยครับผม สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าใครเคยใช้สารให้ความหวานชนิดไหนนะครับ ลองคอมเมนต์บอกหมอข้างใต้คลิปนี้นะครับ หมอแบงค์หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขในการทานอาหารมากขึ้นนะครับ มีชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้น แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ ดรแบงค์ Food Doctor